إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإما ينزغنكم الشيطان نزغ فاستعذ بالله وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ผู้ซึ่ง ผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ทำนำ ผู้ ที่มีเกียรติยิ่งนะอัลลอฮฺ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้มีโอกาส มาฟัง และละหมาดจุมอะห์ร่วมกัน ในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความประเสริฐ ในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีการมักฟิเราะห์ อภัยโทษ และเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีเวลาหนึ่ง ที่รับการดุอาของเรา พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้วันศุกร์ได้ผ่านเราไป เราก็ได้เดินไปหันหน้าหันหน้าเข้าไปหาความตาย นะครับ หันไปในหลังของเราเราก็ได้จากบ้านของเรา จากครอบครัวของเรา ไปทุกๆวัน วันแล้ววันแล้วเดือนแล้วเดือนแล้วและปีแล้วปีแล้ว เพราะทุกคนนั้นต้องเดินไปสู่ การกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเรา กุลลุนัฟซินดาอิกะตุลเมาต ทุกๆชีวิต จะต้องผ่านความเจ็บปวด ของการ จากไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกๆชีวิตต้องลิ้มรสกับความตาย พี่น้องที่รักทั้งหลาย และในชีวิตของเรา ยอมที่จะมีบททดสอบ ยอมที่จะมี การกระซิบกระซาบ ที่มาจาก ชัยฏอน ที่มาจากมนุษย์ และที่มาจากจิน ทุกวินาทีของเรา ที่เราไม่ได้มีชีวิตอยู่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบ ให้มีการกระซิบกระซาบของมารร้าย ที่ถูกสาปแช่ง เราไม่มีพลังในการที่จะขจัด ภัยร้าย ของชัยฏอน ที่มากระซิบกระซาบหัวใจของเรา ทำให้เราต้องโกรธทำให้เราต้องเกลียด ทำให้เรานั้นห่างไกลกับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทำให้ชีวิตของเรานั้น หันเหออกจากทางนำของอัลลอฮ์ ฉะนั้นอิสลามนั้น ได้ส่งเสริมให้เราได้มีการอันอิสติอาซะห์ นะครับข้อดุอา จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้น ในทุกๆการกระทำของเราไม่ว่าเราจะละหมาด ไม่ว่าเราจะอ่านอัลกุรอาน หรือไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพใดก็แล้วแต่ เพราะอัชชัยฏีนหรือชัยฏอนนั้น เขาพยายามคอยยุแย่ และยุแยงให้เรานั้น ได้หันเหออกจาก การลำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ตระหนักในเรื่องนี้มากๆแม้กระทั่งการดุอาอิสติอาซะห์ในละหมาดของเรา ทุกครั้ง ที่เราจะให้สลามเนี่ยนบีให้อ่านดุอาอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุอาอูซุบิกะมินอาซาบิลกอบร โอ้อัลลอฮ์เอ่ย นะครับ เราได้ นะครับ ข้อจากพระองค์ ข้อให้พระองค์นั้นได้ให้เราได้รอดพ้น จากการลงโทษในกุโบร์ วะอาซาบิญะฮันนัม และให้รอดพ้นจากการอาซาบใน คุ้มนรกญะฮันนัม วะฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาต และขอให้ได้รอดพ้นจากฟิตนะห์ฟิตนะห์ต่างๆทั้งที่เรามีชีวิตและหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว วะฟิตนะห์อัลมาซีฮิดดัจญาล และก็ขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รอดพ้นจาก ความชั่วร้ายของดัจญาล ภัยพิบัติของดัจญาล นะครับ นั่นคือดุอา ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้กับเรา ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายหลังจากการละหมาดก็เช่นเดียวกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สอนให้กับบรรดาซอฮาบะห์ ให้เรานั้นได้ดุอาให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นได้ดุอาให้รอดพ้น นะครับ หนึ่งในดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนนั่นคืออัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินมุนกะรอติลอัคลาก โอ้อัลลอฮ์ จงให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้รอดพ้นจากความ จากมารยาทที่ไม่ดี นะครับมุงการอติลอัคลาก มารยาทที่ไม่ดี พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทำไมถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมข้อในลักษณะนี้ เพราะคนเราถ้าหากว่ามารยาทไม่ดีพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราจะเสียในเรื่องของศาสนา และก็เสียกันในเรื่องของ ดุนยาเช่นเดียวกัน นะครับ ฉะนั้นมารยาทเป็นสิ่งที่จำเป็น สำหรับบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ สำหรับบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราจะต้องมีมารยาท ฉะนั้นการที่ขอให้รอดพ้นจากมารยาทที่ไม่ดีนั้น เป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุด นะครับเพราะมารยาทนั้น มารยาทที่ไม่ดีนั้น ซาบะบุลลิญันบินกุลลิชัรรินมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้เข้าไปสู่ความชั่ว นะครับเป็นหลักฐานเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราได้ทำความชั่วต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะดัฟอิกุลลิค็อยร และก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้พลาดโอกาสจากความดีมากมาย นะครับ ฉะนั้นคนที่มีมารยาทที่ไม่ดีนั้น เราจะเสียโอกาส และเราจะไม่ได้อยู่พร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสวนสวรรค์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย คนที่มีมารยาทที่ไม่ดีนั้นส่วนใหญ่แล้วจะมีคุณลักษณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า จะมีคุณลักษณะของการอัลฮัก อัลฮักแปลว่าการที่เรานั้น นะครับเป็นผู้ที่ยิงยะโซ นะครับ ยกตนข่มฐาน นะครับทะนงตน และตัวเองนั้นเป็นสิ่งเป็นบุคคลที่ดีกว่าเพื่อน นะครับ ดูถูกเหยียดย่ามพี่น้อง ดูถูกเหยียดย่ามคนลำบากยากจน นี่คือมาจากมารยาทที่ ที่ไม่ดีในศาสนาของอัลลอฮ์ วัลฮัซัดและการอิจฉาริษยา นะครับ สิฟัตของการอิจฉาริษยานั้นเป็นสิฟัตของบรรดา อัลกุฟาร์วัลมุชริกีน ในฐานะที่เราเป็นมุสลิม เราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปอิจฉาริษยาใคร ริสกีใครริสกีมัน เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แบ่งริสกีให้กับทุกคนแล้ว อาหารที่เรากินเพื่อนของเราก็มาแย่งไม่ได้ เสื้อผ้าที่เราใส่เพื่อนของเราก็มาแย่งใส่เราไม่ได้ บ้านที่เรานอนเพื่อนของเราจะมาแย่งบ้านที่เรานอนไม่ได้ นะครับฉะนั้นเรานั้น เป็นผู้ที่ ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยริสกี ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้แบ่งไว้ให้กับเรา ฉะนั้นคุณลักษณะของผู้ที่อิจฉาริษยานั้นเป็นคุณลักษณะของผู้ที่ไม่มีมารยาท นะครับไม่มีมารยาททางสังคม วัลบุคล และคุณลักษณะของความตานีทีเหนียว นะครับ เป็นคุณลักษณะหนึ่งของผู้ที่ไม่มีมารยาท ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอิสลามนั้น ไม่ส่งเสริมให้เราเป็นผู้ที่ตานีทีเหนียว นะครับในยามที่เรามี เราก็ต้องแบ่งปันพี่น้อง ในยามที่เราไม่มีพี่น้องของเราก็ต้องแบ่งปันให้กับเรา นะครับ เพราะสมบัติทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรานั้น นะอัลลอฮ์ให้วันนี้ อัลลอฮ์อาจจะเอากลับในวันพรุ่งนี้ก็ได้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่แลอีมานของเรา ต้องการที่แลอัลอีมานการศรัทธาของเราว่าเรานั้นรักอัลลอฮ์มาก มากกว่าหรือว่าเราไปรักสมบัติที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามากกว่า ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลาม กับนบีอิสมาอีล อะลัยฮิสสลามในวันที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้นบีอิบรอฮีมฝันว่าจะเฉือด ฝันว่าให้เฉือดลูกของท่าน ท่านนบีอิบรอฮีมก็ไปบอกกับนบีอิสมาอีลว่าโอ้ลูกรักเอ๋ยยาบุนัยยะโอ้ลูกรัก ฉันได้เห็นในความฝันว่าฉันต้องเฉือดเจ้า เจ้าจะว่าอย่างไร ท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามบอกว่าโอ้ป้าเอ๋ย จงทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ และ ป้าจะได้เห็นว่า ป้าจะได้รู้ว่าฉันเป็นผู้ที่อดทน นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็รู้ อัลลอฮฺตะอาลาได้ทดสอบเพื่อต้องการที่จะเล่หัวใจของท่านนบีอิบรอฮีม และนบีอิสมาอีลว่าเขานั้นได้รับชีวิต ความสุขดุนยามากกว่าชีวิตความสุขในอาคิเราะห์หรือไม่ เราก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ซิฟัตของการอัลบุคที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาตลอดว่าอย่าให้มีตานีที่เหนียว นะครับ มีอะไรก็เราต้องแบ่งปัน นะโดยเฉพาะคนที่ลำบากยากจน วัลจุบน และความขี้คลาด นะครับ กลัว กลัวในศัตรูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่มนุษย์กลัวมากที่สุดณวันนี้นั่นก็คือกลัวอดกลัวจน นะครับกลัวอดและก็กลัวจน นะ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลาย เราต้องไม่มีคุณลักษณะก็อัลจุบน วะซูอุลลิซานอันนี้คำอัคลากที่ไม่ดีเหมือนกันก็คือลิ้นของเรา นะครับ ลิ้นของเราที่ไม่ดีนั่น มันแสดงออกถึงมารยาทของเรา นะลิ้นที่ไม่ดีนั่นมักจะอัสซับ ก็คือการด่าทอ วะชะตัม การดูถูก วัลกอซับ การใส่ร้ายป้ายสี และการอาธรรมต่างๆพี่น้องที่รักทั้งหลายนั่นคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาให้กับ ให้รอดพ้น วัลอามาล และขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้รอดพ้นจากอามันที่ไม่ดี มุงกะรอตินอามาลิซซอฮิเราะห์ นะครับอามานที่ไม่ดีอามานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พอใจ หนึ่งในนั้นก็คืออัลกอตลการฆ่าฟันกัน นะครับในยุคปัจจุบันพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่าบุคคลเหล่านี้ มีสิฟัต ที่ชอบ ทำลายร่างกาย นะครับ บางคนเนี่ยนะเราจะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบันเรื่องของการฆ่ากัน การนองเลือดกันเป็นเรื่องปกติ นะครับฉะนั้นใครที่ฆ่าพี่น้องหนึ่งคนเนี่ยเท่ากับฆ่าพี่น้องทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นหนทางไหนพี่น้อง ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีความสลดมานะครับขนาดเด็กเล็กๆที่เขาไม่รู้อินูอินี นะครับพ่อแม่ที่ไม่มีความพร้อมในการที่จะเกิดเข้ามา นะครับ เอาเข้าไปทิ้ง นะครับเอาเข้าไปทิ้ง จนกระทั่งเขาเสียชีวิตและก็มีตัวเงินตัวทองเนี่ย นะครับพาเด็กไปกิน เอาเด็กไปฉีกเอาเด็กไปกินพี่น้องที่รักทั้งหลาย นั้นเราเห็นในยุคปัจจุบันที่มันมี เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมากมาย สามีฆ่าภรรยา พี่น้องฆ่ากัน นะครับ นี่คือพฤติกรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่เรฎอ วะซินา หรือการที่เรานั้นไปทำซินา นะครับโดยที่เราไม่มีการสมรส ให้ถูกต้อง วะชุรบุลคัม การกินเหล้าเมายา นี่ก็เป็นพฤติกรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เรฎอเช่นเดียวกัน วัสซะรกะ การลักขโมย และอื่นๆในพฤติกรรมที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราขอดุอา เพื่อให้รอดพ้นจากพฤติกรรมเหล่านี้ วะอาอูซุบิกะมินัลอะฮวา แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราขอดุอาว่าให้เราให้รอดพ้นจากการที่เราได้เอาอารมณ์ของเรา เป็นตัวตั้ง นะครับเนื้อหลักการที่ถูกต้อง นะครับ เนื้อหลักการที่ถูกต้องฉะนั้นคนที่ปฏิบัติตามอารมณ์ของเขานั้น บุคคลเหล่านี้เขาจะไม่ได้รับทางนำพี่น้อง นะครับ บุคคลเหล่านี้เขาจะไม่รับทางนำ เพราะเขาต้องเลือกเส้นทาง ที่เป็นเส้นทางที่ขัดแย้งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเขาละทิ้งอัตเตาฮีดเพื่อไปทำชิริกต่ออัลลอฮฺ เขาละทิ้งซุนนะห์เพื่อจะไปเอาบิดอะห์ นะครับเขาละทิ้งสิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปยอมทำมักซิยะห์ นะครับอันนี้คืออะห์ลุลฮาวา นะครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานอัฟรออัยตะมานิตตะคดะอิลาฮุฮาวา นะครับ วันนี้คนที่ชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ถ้ามีคนถามว่าอะไรคือการชิริก นะครับเราก็ตอบว่าการชิริกอัลลอฮฺตะอาลาคือการกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺ นะครับ นั่นคือการชิริก แต่เชคอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่าคนที่ชิริกนั้น ที่ใหญ่ที่สุด ก็คือ เอาอารมณ์ของตัวเองมาเป็นพระเจ้า อัลลอฮ์ให้มายังไม่มายัง อัลลอฮ์ให้บวชไม่บวช อัลลอฮ์ให้เลิกเหล้าไม่เลิก อัลลอฮ์ให้ทิ้งดอกเบี้ยไม่ทิ้ง อัลลอฮ์ให้ทิ้งสินบนไม่ทิ้ง นี่คือคนที่เอาอารมณ์ตัวเองมาเป็นที่ตั้ง นะครับ เอาอารมณ์ตัวเองมาเป็นที่ตั้ง และก็บูชาอารมณ์ตัวเอง นะครับนั่นคือการชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอัฟรออัยตะมานิตตะคิดะมานิตตะคดะอิลาฮะฮาวา นะครับท่านได้เห็นบ้างไหมว่าคนที่เอาอารมณ์นั้นเป็นพระเจ้า นะเป็นการชีริกที่เราแลไม่เห็นเพราะอะไรล่ะ เพราะเราไม่ได้ปฏิบัติ ตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้กับเรา นะครับ ต่อมาอาอูซุบิกะมินัลอะฮวา ขอให้รอดพ้น นะครับ วัลอะดวะขอให้เราได้รอดพ้น จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ โรค นะที่มาจากอาหารการกิน โรคที่มาจากการเสพสุข ไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคทั้งหมดนั้น เป็นโรคร้าย ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายเราต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราให้เราได้รอดพ้นในสิ่งเหล่านี้ นะครับให้เราได้รอดพ้น จากการที่เรานั้นได้ เกิดโรคภัยพิบัติ นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคต่างๆนะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องขอ นะขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราไม่มีพลังอันใด ที่จะผลักสิ่งเหล่านี้ออกจากชีวิตของเรา มารยาทที่ชั่วช้าเราก็ไม่มีพลังในการที่จะผลักมันออกจากตัวของเรา นะครับ นะ ในเรื่องของ พฤติกรรม ไม่ดี เราก็ไม่มีความสามารถในการที่จะผลักมันออกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น หาคุ้มครองเรา ให้เราเป็นคนหนึ่ง ที่ยืนหยัดอยู่บนศาสนาของอัลลอฮ์ ให้เราเป็นคนหนึ่งที่ตายอยู่บนอันอิสลาม ให้เราเป็นคนหนึ่งที่ห่างไกลจากความญาฮิลียะห์ นะครับ นั่นแหละคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้เราได้เป็น ผู้ที่อยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะกูลุกอลิฮาซา อัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.